โอ้ยงัวหลายค่ะค่ะ มื้อนี้ คนก็มาเบิ่งเขามาเบิ่งหลายนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวบ้านขาม Channel นะคะ มาต่อกันคลิปที่2ค่ะ เดี๋ยวจะย่างเข้าไปในตลาดนะคะเพื่อไปย่างไปเบิ่งงัว งัวไทยกลางงัวป๊อกแล้วก็งัวชะ งัวเล่งัวกัดนะคะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าไปนะคะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านในครั้งต่อๆไปในเด้อค่ะ ไปค่ะ เพิ่นเบิ่งกันอยู่ เบิ่งงัวกันอยู่นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะมาหมดแล้วบ่
หมดแล้วครับ มาหาตัว
ออกมาจากตัว โอ้
หาตัวใครมาแล้วครับ
โอ้ ค่ะ โตขายหมดแล้วเนาะเบิ่ง มื้อนี้ตลาดสายเลี้ยงกำลังพุ่นนะ ค่ะ เบิ่ง
ไปมาเห็นไง
งัวแม่เด้นี่ คือหลายแท้
กับปิดเด้ แขกก็ตัวแขก
ตัวบ่แขกกับตัวแขก
นี่แม่ตัวนี้เด้ มันไหนถูกมาก แม่มันหมด นี่แม่มันแม่พวกแม่เข้า ทุ่ม มันส่งลูกไง
โอ้
ตัวไหน
โอ้
นี่เจ็ดปัญหา ต้องมันส่งลูกกันนี่ลูกตัวเข้าตัวเข้ามัน
โอ้ยเปิดไปเท่าใดนี่ค่ะ
ตัวไหนครับ
นี่ตัวตะหักตะหักนี่มินิมินิ
ที่ตาหักกับลูกไปบอก
แมน
ที่ตาหักกับลูกว่า17,500ไอ้
อ๋อ หมื่นโอ้แม่นมันออกว่าหมดเดียวนะ
มันท้องอีกตัว ท้องอีกเดือนครึ่ง
ตัวทองอีกเดือนคือ โอ้ ตาหักแต่17,500นะคะ
5,000ได้บ่
โอ้ยลูกตาหักแข้ง ลูกกับตาหักนะ ลูกที่เท่าใดเพิ่นละบุค่ะ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองโอ้ลูกตาหักแข้ง แม่กับตาหัก
แม่กับตาหักลูกกับตาหักนี่ลูกตัวแรก
นี่ลูกตัวแรก <laughs> โอ้ย ท้องแม่คือเป็นตาหักอีหลีมินิมอลอีหลีงัวสไตล์มินิมอลนะ <laughs> โอ้แล้วต้นใหญ่ๆนั่นเด้ค่ะ ลูกเพิ่นนั่น
ตัวใหญ่ๆนั่นท้องครับ
ท้องอีหยังไว้คะ
ท้องอัปปาเซ่ครับ
ท้องอาปาเช่ปาดโอ้ วางระเบิดกัน ตัวนี้ตาหักแห้งเนาะค่ะ เป็นงัวแบบขันงัวนี่ก็คืองัวกระเป๋าเนาะ ท้องเพิ่นแหม อันนั้นทองอาปาเช่เปิดไปเท่าใดบุตัวนั้น
เปิดไป55ครับ
55ทองอาปาเช่ลูกแรกบ่คะคือลูกที่เท่าใดแล้ว
ลูกที่สองครับ
ลูกที่เท่าใดเดี๋ยวหนูย่างลูกที่สองนะคะ ลูกสองค่าทองนะคะ เนื้อหนังดีค่ะ ใหญ่ๆโครงสร้างดีๆนะคะปานงัวผูก โทษเด้อค่ะ นี่ค่ะ โอ้โครงสร้างใหญ่แฮงเบิ่งหาง อันนั้น17นะคะ อันนี้5 ไปฝากขอเบอร์โทรเพิ่นค่ะ โอ้ตาหักแข้งตัวนี้ <laughs> มินิมอลอีหลี ฝากเบอร์โทรได้บ่ค่ะฮ้อย
ได้ครับ
ค่ะ
09
09
33
33
736
736
702ครับ
702ฮ้อยหยังเนาะจ้า
ห้อยปัญญาฟาร์มครับ
ปัญญาฟาร์มตั้งอยู่ไสอยู่เนาะค่ะ
อาสามารถครับ
อ๋อ ปัญญาฟาร์มตั้งอยู่อาสามานะคะ ผู้ใดสนอกสนใจเนี่ยค่ะตัวนี้ตาหักแห้งนะคะ17,500ด้วยนะ ตัวนั้น50
55
55อันเนนทองนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นงัวโคมแม่ลูกเนี่ยก็คือตัวนี้นะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะฮ้อยค่ะ ต่อรองได้ประกันตำหนิเนาะค่ะ ประกันตำหนิสากล โทรมาคุยกับเพิ่นเบิ่งนะคะ ตอนนี้ <laughs> อุจุอาจาขาเหียนตาหักแห้งนี่ค่ะ ลูกเพิ่นกับตาหักแล้วเนี่ย ลูกสาว ลูกสาวความ เอาลูกคือตาหักแท้ ขอบคุณค่ะ ไปละ ตาหักแห้งเนาะ โอ้โอ้โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งตาหักแห้งป๊าดเบิ่งบรรยากาศนะคะ คึกคักแห้ง
คือคักบ่
คึกคักอยู่ค่ะ พอมักซื้อมาขายคะ มาซื้อมาขายคะ
มาขายครับ
อ๋อหมดแล้วบ่คะ
หมดแล้วครับ
เอามาจากโตค่ะ
จะมาสองตัวครับ
โอ้ คึกคัก ผู้ใดถามผู้ใดขายฮอนผู้ใดเพิ่นกับเพิ่นได้ขายหมดแล้วเนาะ ถามงัว โอ้เดี๋ยวนะ งัวเล่โอ้ควายควายเผือก เพิ่นมาซื้องัวนะ โอ้โอ้สาวหน่อยๆก็ก๊อกแป๊กแป๊ก ก็สิถามไปถาม สวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าไหร่ค่ะ
ไอ้สาวน้อยเปิดไว้23,500ครับ
อ๋อสาวนี่สาวน้อยเนาะสาวน้อยจักเดือนแล้วคะนี่
6 เดือนครับพี่
สาวน้อยเปิดไป23,500 6 เดือน แล้วแม่ลูกนี่เด้
ลูกช็อกโกแลตครับ
ลูกช็อกโกแลต
อันนี้ แม่ลูกเปิดไว้45,000ครับ
อ๋อแม่ลูก
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียลูกที่เท่าไหร่แล้วจ้า
ลูกตัววัวลูกแรกครับ เบิ้งเขาก็ได้ครับ
อ๋อนี่งัวลูกแรกอ๋อสังเกตจังไดค่ะแนะนำเนี่ย
สังเกตเบิ้งบักเขาหรือเบิ้งทรงเขามันสิสั้นสิยาวเด้อครับพี่
บักหมองนี่บ่
แม่นครับ ก็เบิ่งสีผิวแล้วก็หน้าตาว่ามันผิว คล้ำหรือผิวอันนั้นบ่ครับ
อ๋อเบิ่งสีผิวหน้าตา
ครับ สังเกตองค์ประกอบภาพรวมหลายๆอย่างหนึ่งสีผิวหน้าตาแล้วก็เขาครับ
อ๋อ
แล้วก็ฟัน
อ๋อ
ฟันสิบอกอายุได้แท้จริงครับ
ฟันนี่เฮาเบิ่งจังไดคะขออนุญาตถามเป็นความรู้
2 ปี 2 ปีสิมีแข้วคู่แรกครับ ฟันคู่แรกแล้วก็ฟันน้ำนม
อืม ค่ะ
เหมือนคนนี่แหละครับ อายุสิได้
อา
แล้วก็เต็มสี่เล่มหรือแปดซี่
ค่ะ ค่ะ
แปดซี่จะเต็ม3 ปีครับ
ค่ะ
คือว่าได้อายุแล้วพร้อมผสม ปกติก็สองเล่มก็ผสมได้แล้วครับ
อืม ค่ะถ้าสีนี่คือสีเข้ม
ถ้างัวยังอายุอ่อนๆหรือลูกแรกนี่สีผิวจะยังเหลี่ยมๆใสๆไหมพี่ถ้า
อืมค่ะ
ลูกสี่ลูกห้าแล้วก็ องค์ประกอบแล้วก็ขึ้นอยู่นำการเลี้ยงดู
อาอะฮะ
หรือสิ่งแวดล้อมครับ หรืออาหารการกินอันนี้ก็สิมีผล หรือมีส่วนนะครับพี่
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็สิได้กินห้ำแหน่กินอาหารแหน่หรือกินหญ้าพอเพียงอันนี้เป็นงัวแม่ลูกอ่อนนะครับมันเลยสิบ่อ้วนเต็มที่ปานใดเพราะว่าให้เลี้ยงลูกนำครับ
อาใช่ค่ะๆค่ะ
เลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงลูกนำลูกยังกินนมอยู่ครับ
อืมค่ะ โอ้โครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่นะคะนี่เนาะ
สูง 150ครับ
สูง150ค่ะโอ้เอามาส่ำนี้บ่คะมื้อนี้
ก็มีกล้วยดอนสองตัวครับพี่
อ๋อนี่
กล้วยเผือกครับ
ควายเผือกเท่าใดนี่คะตาฮักแท้
ตัวแม่นี่25,000ครับ
ตัวผู้น่ะมัน
ตัวผู้15,000ครับ
อ๋อตัวข้างในเป็นตัวผู้เนาะ
แม่นครับ
ตัวแม่25,000นะคะบ่ย่างเข้าไปนะคะตัวผู้นี่ อืมงามนะคะ อืมค่ะฝากเบอร์โทรเนี่ยค่ะ
ต้องฟาร์มนะครับฟาร์มอยู่พิกัดยางตลาดครับพี่เบอร์โทรติดต่อ065ครับ
ตรง ค่ะ ค่ะ
979
979ค่ะ
7704ครับ ID LINE เบอร์เดียวกันเลยครับ
77 อ๋อค่ะผู้ใดสนอกสนใจไปเบิ่งหน้าคอกหน้าฟาร์มก็ได้นะคะ
หรือสิเบิ่งทางออนไลน์เป็น Facebook นะครับพี่
อาค่ะ
Facebook แทบุงแทบุงนะครับสระแอทอทหารวอแหวนสระอุครับ
ค่ะ
แทบุงแทบุงอันนี้เบิ่งหน้าเพจหน้าเฟซได้เลยครับเพจก็ต้องฟาร์มนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
สิมีงัวให้ขึ้นเบิ่งตลอดครับถ้ามีเขาใหม่หรือ
ค่ะ
ปิดการขายหรือออกติดต่อได้ครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วก็รับซื้อขายงัวควายครับพี่
อ๋อค่ะผู้ใดสนอกสนใจสามารถสิเบิ่งตามช่องทางที่ทางตรงๆฟาร์มให้ไว้เนาะค่ะ
แม่นครับหรือสายตรงเบอร์โทรเลยครับ 0659797704สอบถามได้ว่ามีงัวหยังแม่ลูกหรือควายก็ประมาณนี้ครับ
หรือ ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะๆอ๋อค่ะ เพิ่นสิเอางัวเข้านะคะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะได้ความรู้จากตรงๆฟาร์มหลายนะคะหรือว่าจะเข้าไปเบิ่งนำเพิ่นตามหน้าช่องหน้าเฟซหรือว่าหน้าเพจเพิ่นก็ได้นะคะ
ครับหรือสายตรงโทรถามเลยครับ
มี หรือว่าโทรสายตรงโทรถามก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ ไปค่ะ ไปต่อ อืม ไปค่ะ โอ้ตัวนี้คือ ป๊าดมื้อนี้งัวหลายงัวงามคักเนาะ ไปเบิ่งเข้าไปข้างในค่ะ กำลังเบิ่งกันอยู่ โอ้ เขาก็ยาวๆ ขออนุญาตค่ะ ป๊าดงัวหลายคักค่ะมื้อนี้ อันนั้นงัวผู้ อันนั้นสายงัวผู้นะคะ ป๊าด8 โมงงัว บรรยากาศตอนนี้8 โมงนะคะนี่8 โมงงัวยังหลายอยู่เลย